นี่จะเป็นชุดที่บ่มีหลังคานะครับ เวลาที่พี่น้องได้ไปนะครับก็จะแพ็คไปแบบนี้เลยนะครับเด้อ นี่นะครับก็จะมี bubble นะครับห่อซีล ทับ bubble อีกเทื่อนึงนะครับเด้อ
ถ้าผู้หญิงได้ไปเนาะดูว่าจะยากไหม
ก็ขีดตามหลองเสียนะครับ run number ไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องว่าต้องยานว่าจะประกอบผิดหรือว่าจะประกอบบ่ได้นะครับ
เอาออกเลย
โอเคเมื่อพี่น้องได้ไปนะครับนอกก็จะมีไขควงนะครับมีน็อตแล้วก็มีตัวฐานนะครับ ตัวคานตัวล็อกขามันอีกเริ่มต้นยังไงนุช
ก็คือวางขาก่อนเนาะมันจะมี A1 A2 A3 A4 เลย
สี่ตัวเนาะก็ 1 2 3 4ฐาน
ใช่ค่ะ
A1 นะครับ ขึ้นพร้อมกันกับฐาน A2 นะครับแล้วก็ตามด้วย B1 นะครับB1 เนี่ยก็จะเป็นคานรับกล่องนะครับ จะเป็น B1 นะครับ B2 B3 ปึ๊บ B4 B5 B6 โอเค
ง่ายแท้
ง่ายแท้ ง่ายแท้
ตั้ง A3 ขึ้น เมื่อกี้ถึง6แล้วเนาะอันนี้เราก็มาเริ่ม7
เริ่ม7อ่ะ8
9 9อยู่ไหน
เก้ามานี่แล้ว
9
10
10
B7
เฮ้ย
B8 B9 B10 B11
11
12ทีนี้ก็ ฐานสุดท้ายนะครับก็คือฐาน A AC นะครับอันนี้ B 13 14
พยายามหันตัวหนังสือให้มันทางเดียวกันเนาะ
15 16ชึบ17 18คานรับกล่องนะครับซิมี่ทั้งหมดอยู่18โตนะครับที่นี่ก็จะเป็นตัวล็อกขามันอีก การขาฉีก
แล้วก็สังเกตรูด้วยไง
อ๋อมันมีรูอีก
ใช่
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ยึดสกรู
ทีนี้ก็ยึดสกรู ก็ไล่ยึดเลย
ไล่ยึดเลยนะ
ถ้าเราประกอบถูมันก็จะเข้ารูพอดี
อันนี้คือของจริงนะครับก็คือจะประกอบจังสีเลยแต่กับพี่น้องมีสว่านมือก็จะไหวนะครับนะ
ถ้าไม่เข้าก็ขยับซ้ายขวามันก็หมุนเข้าเอง ค่อยๆทำ
ก็จะมีด้านหลังด้วย
เห็นบ่ จะเลยสิใส่หูบ่ครบ
เรียบร้อย ลองยกดูดิทีนี้ อันนี้คือยึดน็อตครบทุกตัวแล้วเนาะ
ยก ใช่
พ่อ ลองยกดูดิล่ะโอเคเห็นป่ะครับ เขย่าดูดิ แข็งแรงนะครับเนาะโอเคอันนี้ก็คือชั้นวางกล่องโฟมนะครับ3 ระดับนะครับ วางอย่างอื่นก็ได้บ่จำเป็นต้องเป็นกล่องโฟมก็ได้นะครับเด้อโอเควางลงเลยนะครับ